สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวชมน้ำตกนะคะ ที่ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ บ้านเกิดของสุเอง นี่จ้าก็จะมี ลำธารมีเป็นซุ้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานเดิน นี่น้ำใสมากค่ะ เดี๋ยวจะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็น น้ำตก ค่ะ น้ำใสมาก น้ำใสมากเลยจ้า อันนี้จะเป็นมีสะพานให้เดินนะคะ สะพานฝั่งนี้ก็จะมี เนี่ยค่ะ ก็จะมีใส่ ชุดกัน ตรงนี้น้ำจะลึกนิดนึง แล้วก็จะมีน้ำที่ตื้น น้ำใสนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำค่ะ นี่น้ำใสมาก น้ำสวยมาก เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้ซุ้มเป็นมีซุ้มนะคะ ซุ้มนี้เขาก็จะให้เช่านะคะ เสียค่านั่งนะคะ คนละ150 บาท แล้วก็จะมีอาหารให้เราสามารถ สั่งอาหารได้ สวยมากค่ะ อันนี้จะเป็นแบบสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่น้ำก็จะไหลมาจากเขานะคะ ตรงนู้นจะเป็นเขานะคะ มันมีต้นไม้บังนิดนึง ตรงนู้นนะคะ แล้วก็น้ำจะไหลลงมาจากเขาค่ะ มาตรงนี้ สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นสะพานที่เขาทำไว้นะคะ ก็จะมีแบบคนเล่นน้ำกันตรงนี้ มี ตรงนี้สำหรับเด็กๆเล่นนะคะ เพราะว่ามันไม่น้ำไม่ลึกมาก
ไม่กลับก็ลงไปเล่นข้างล่าง
นี่ค่ะ น้ำจะไม่ลึกนะคะ ตรงนี้ ค่ะ มาเที่ยวกันได้นะคะ ใครที่สนใจอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนทักคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะเอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ไปแล้วค่ะ